เอาหมอ
เอ้ยมองเกาะตรงตรงลูกมัน
ไม่ ถ่าย
เข้าใจว่าเพราะว่าเพราะว่าให้ลูกของหนู
เอา ถ่ายแน่กับอะไรถ่ายแน่ต้องถอยไปอีก
ขายยี่สิบบาท
เดี๋ยวมันจะ
ยี่สิบบาทแล้วยี่สิบบาทแล้ว
มันจะล่วงโดนหัว
ยี่สิบกว่าบาท
เกาะเกาะตรงลูกมัน
พี่มะนาวพี่
สี่สิบแล้ว
อูไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะ
เอ้ย
แรงน้ำใจอาปูนมา
เออ
หนู
เอาลองดูเอาหนึ่งสองสามล่วงเอ่อหนึ่ง
เออขยับแบบนั้นแหละ
อ่ะ
ได้แล้วให้ได้แล้วจ้าอย่าหลอนจ้า
ตอนตอนไม่ถ่ายมันล่วงตก
ลูกให้นะจ้าอย่าหลอนจ้า
อืม
ลูกหนู
อ้าวต่อไปน้องเหมยกับน้องน้องเปา
ไป มาเดี๋ยวให้
น้องปูน
มาเดี๋ยวให้เอาให้ยัง
ไม่ไอ้นั้นลูกให้เรา
ปูนปูน ปูนออกห่างๆได้ลูกล่วงใส่หัว
ไม่ต้องนะ
นี่อาปูลูกหมองอยู่นี่จ้าอย่าร้อนจ้า
อืม
ออกว่ะ
เอาออกก่อนเอาให้พี่เขาเกาะให้
ลนใส่หัวใส่
โอ้ชำนาญแล้ว เริ่ม เริ่มเก่งแล้ว เริ่มแหลมเอาเก่งแล้วชำนาญแล้ว
เดี๋ยวหนูค่อยเก็บเอาไว้ถู
โอ
เอ้
้
ย
ฝีมือด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มะนาวด็อกเตอร์เปาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เหมย
ฮัลโหล อันนี้หนู
อ่าด็อกเตอร์ปุนอ่าคนละโลกจ้า
ไม่ใช่จ้า
อ่าโลกโตโตลูกใหญ่ๆ
ไอ ขอเปามากบตรงนี้
อย่าร้อนจ้า
มาปูนได้กับมา
อ่าโลกโตโตคนละโลกเลย
ให้ให้ ให้เอา ลูกหน่อยดิ
ครบยัง
ครบแล้ว แล้วก็ไปออกกำลังกายระวังตัวเหี่ยว
อ่าสี่สิบแล้ว
อืมจะ
แค่สิบบาทก็พอได้
อะไรคลิป
ใช่ภาพระบาด
อันละหนึ่งวิจ้ะ
มา มาตัวอะไรเอ่ย
อืม อะไรเอ่ย
น่ากลัวตัวน่ารัก
ตัวน่ารักของหนูล่ะ ของหนูหายไปไหน
อ่า อยู่นี่เหมย
คือผัดเปา
อันไหน อันนี้
ลูก
เพราะว่ามอมขอวางตรงนี้ใช่ไหมของ
หวานไหม เปรี้ยวๆป่ะ
เอาเอาแค่ห้าบาทก็ได้มั้ย
อ่าใช่ อ่า ตามเด็กน้อย เด็กน้อยบ้านปะอาง
ถ่ายมาเลยหนูก็จะได้ไม่ตังค์
เด็กปูนเด็กเปา น้องเหมย
สี่สิบบาทแล้วเขาถ่าย
น้องมะนาว ก็มาเล่นวัดวันอาทิตย์
หกสิบบาท
อืม
หกสิบบาท
กินกินข้าวต้มเบื่อแล้วก็กินมะพร้าวอ่อน <laughs> มองเป็นไร เจอน้ำมนต์อปุนเออ
นี่ได้แล้ว
เออ
มอนโดนน้ำมนต์อปุแล้ว
มอมมีแค่
เออ
อืมผ่า
นิดเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นะมีนิดเดียว
ได้กินกับปุน
และดูเนื้อให้ดี
เออกินกับปุนเยอะ
ไอ้ซัมเมอร์ยา
หมงเป็นไข้
เนื้อสวย
อืม หมงเป็นไข้นกแก้วบ่สบู่นกแก้ว
ไม่รู้มั้ง ไข่นกแก้ว
ไม่คุณหมอ
มันไม่แบ่งใครทั้งนั้น
ค่าเขมรมันจับมันจับเชื้อรวดหนามแล้วแล้วมันก็จะ ใบเฟิร์นมันเป็นบ้า
และ กันดาบมาปูเลย
ๆฟันสวยอปุนฟันสวย
แล้วอาปูก็จะพ่นน้ำมาใส่หน้ามา
เออ
ใส่ กล้องมอง
อ่าเนื้ออ่อน
เอาเหมยพ่นน้ำใส่กล้องมองเลย
ๆเออเนื้ออ่อนเนื้ออ่อน
ผมอืม
ผมเหาเหาผม
เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งบาท
สองบาทสองบาท
เก้าสิบบาทหนึ่งร้อย
สวย เออก็เป็นความสุขของเด็กๆ
เอ่อ ปัดดำมองได้ถ่ายไฟดำเอาปูนไม่เยอะ
ทั้งทั้งเล่นทั้งกินแล้วก็
แล้วก็เล่น
แล้วก็มีความสุขสนุกด้วย
เล่นนะคะ เออ
ได้อิ่มด้วย
มึงขอเนื้อหน่อย
อะ
ของหนูไม่โดนอะไรเลย
อะ อะอาจารย์ อาจารย์มะนาวพ่นน้ำมนต์ เต็ม เต็มหัวปูนกับหัวเปาเออ
หนูหนูไม่มีไม่มีไม่มี
เหมยเหมยไม่โดน
หาปูน
อาจารย์ อาจารย์โกยเออ
บนน้ำมัน
อ่าขอเจริญพรก็เด็กมาเล่นด้วย อ่า มาทานมากินมะพร้าววัด ก็สนุกไปมีความสุขไปกับเด็กๆ
เออพี่มะนาว
ก็ <coughs> พยายามปลูกฝังให้เด็กได้ใกล้ชิดกับวัดวาพระศาสนา <laughs> เกินเอออาจารย์มะนาวพ่นบ่อยยัง แต่เปียกเป่าเป่าเปียกหมดเลยเกิน
พี่ฟ้าคน
เป่าเปียกหมดเป่า
พี่หนูได้ล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวน่าจะน่าจะไถหน้าน้อย
เออหน้าใสหน้าใส อยู่ยงคงกระพัน
และอมน้ำมะไม่
น้ำ
เออ
มันเหนียวกว่าเดิมอีก ไม่นะมันจะใส
น้ำมะพร้าวมันไม่ได้ทำให้เหนียว
นะ
น้ำให้หมดแล้ว
เออจะ
ก็ได้กินอยู่
เออ
ได้เวลาผ่า
เขาเองอ่ะ
เออสนุกไป
ฮะเปานี่แผลมึงบอก
โย่
นู่นถ่ายคนนู้น ถ่ายนู่น
เออ เออ
แป๊บ
อ่ะหมดไหมลูกใหญ่ด้วย
นี่มีตัวช่วย
อ่าตัวเฉยอ่าน้อง
อะไรเหรอ แอปเปิลมันกินน้ำมะพร้าว
เออเออ
กินนิดเดียวมันกินนิดเดียวแล้วมันก็
ยิ้มเออฟัน ฟันก็หายหมด
ไหนเดี๋ยวอยากดู
ห้าม
เออ
ตอนที่อาปูนมันเออ
มือ
อยากดูตอนที่อาปูนมันเออ
แป๊บ
เออเออ
เสียงหาย
อ่ะ
นายพ่นน้ำมนต์
ก็ขอเจริญพรขอจบเพียงเท่านี้เอาสวัสดีจ้า
เสร็จแล้วจ้า
สวัสดี
สวัสดีน้องน้องเหมยน้องปูนสวัสดีจ้า
กินน้ำเสนอ
สวัส สวัสดีจ้า
มะพร้าวไข่สารอาหารไม่กิน
มะพร้าวค่ะ
เอ่ออ่าช่วยกันช่วยกันจะได้หมดไวๆ
ไม่ กินไปกินไปไม่กินมา.